ค่ะพี่น้องค่ะ สิพาย่างไปเบิ่งค่ะ ย้านพี่น้องเบื่อพี่น้อง ข้อยย้านซุเจ้าเบื่อค่ะ ข้อยก็เลยอยากพาย่างไปไวๆ ซั่นเด้ เดี๋ยวนี้ พาย่างไปไวๆ อ๋อ แถวข้างหลังนี่มันเป็นลูกแพรลูกสาลี่ตั๊วบาดใด พันธุ์นี่เพิ่นบอกว่าพันธุ์มาดามแฟตเท อ่าฮะ พันธุ์มาดามแฟตเท แฟเท แฟเท เพิ่นบอกว่า 1810 ไปเจออยู่บรุสเซล บรุสเซลก็คือที่ประเทศเบลเยียมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นพันธุ์นี่ค่ะ อันนี้นะ เป็นหน่วยกลมๆ ทุ่งหญ้า งามบ่พี่น้อง ธรรมชาติรอบตัวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ธรรมชาติงดงาม สวยหรูดูดีมากค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อันต้นนี้สะพัดว่าก็เป็นพันธุ์ของจากป่าคือกันค่ะ พันธุ์ป่า บ่ได้อยู่ในเมือง บ่ได้อยู่ในสวน บ่ได้อยู่ในฟาร์ม คือขึ้นเองตามป่าประมาณนั้นค่ะ Weilersche Mostbirne แปล พี่น้อง แปล <laughs> Weilersche น่าจะเป็นชื่อคนที่พ้อบ่ค่ะ อ่าฮะ นั่นว่าแล้ว นะ อันก็คือแบบว่าเพิ่นพ้ออันลูกแพรพันธุ์นี้ ลูกสาลี่พันธุ์นี้ก็คือ 1850 นะคะ ที่หมู่บ้านไวเลอร์ ไวเลอร์ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ นี่ ไวเลอร์ ค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยก็ว่ามันก็ใบคือกันอยู่เด้ อือฮะ ใบคือกันเด้พี่น้อง ใบคือกันเลยค่ะ ใบคือกัน ป๊าด พี่น้อง อันสุเจ้าสิให้ข้อยย่างไปฮอดพู้นบ่ พู้นบ่ พู้นติ เนี่ย เบย สอง สี่ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่น้องว่าอย่าจ่ม ออดอย่าจ่ม ย่างแม่นบ่ <laughs> อย่าจ่ม อย่าจ่ม ย่าง ค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยย่างไวแล้วเด้นี่ ข้อยเกรงใจสุเจ้า อือฮึ อ่าฮะ โอ้ พันธุ์นี่เป็นพันธุ์แชมเปญ เพิ่นว่า ปราดเปียนนั่น อือฮึ หน่วยมาเบิ่งหน่วยมันค่ะ โอ้ พันธุ์นี้ข้อยว่าแซ่บเด้ ข้อยเคยซื้อกินพันธุ์นี้ อือฮึ อือหือ หน่วยแซ่บ อือฮึ นะ เว้ามาล่ะเห็นบ่ เว้าเรื่องผลไม้แล้วหิวมาเลย ข้อยก็ได้ เรามีดอกออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ มีดอกมีหน่วยน้อยล่ะ นี่เด้ มีจ่อหน่วยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จ่อหน่วยแล้ว ไปต่อค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ ค่อยพามาเบิ่ง อันพันธุ์ลูกแพร อันนี้คือพันธุ์ที่เคยเห็นกันประจำ เคยเห็นกันอยู่ทั่วไปค่ะ หน่วยกลมๆ อ้วนๆ ข้างล่างนะคะ นี่แหม อ่านพี่น้อง อ่าน ปุตตะเปียนน่ะ เพิ่นว่า ไกลเกเอาส์ แปลบ่ได้ค่ะ ความหมายก็คือว่านะ เป็นคนที่เพิ่นค้นพ้อพี่น้องค่ะ Zufallsammler in Baumschule อ๋อ เป็น พี่น้องคะ เป็นจังหวัดหนึ่งอยู่ประเทศฝรั่งเศส นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสที่เขาค้นพบ 1848 พานะ โอ้ย ออดเอ้ย ค่ะ เบื่อหรือยังพี่น้อง คันเบื่อข้อยสิจบแล้วเด้อนี่ ข้อยย้านสุเจ้าเบื่อ ข้อยเกรงใจสุเจ้าคักคัก เพราะว่าข้อยพามาเบิ่งในสิ่งที่หมู่เจ้าบ่เคยฮู้นั่นนะ อือฮะ อันนี้เป็นโมส คำว่าโมส คือเพิ่นเอาไปเฮ็ดแยมค่ะพี่น้อง อือฮึ Kirchensalle Kirchensalle Moosbirnen คำว่า Moosbirne อือฮึ ค้นพบอยู่ 1910 ใกล้ๆ นี่เองค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ไปต่อ ไหนๆก็ได้มาแล้วพี่น้อง ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นมันก็คือกันล่ะพี่น้อง อันนี้แถวหลังมันจะเป็น Birnen ภาษาเยอรมันเพิ่นเว้าว่า Birnen เนาะค่ะเนาะ เอา อันนี้บ่แม่น Birnen โอ้ Oh my God ตัวนี้เป็นแบล็คเชอร์รี่ Heidefinger Riesenkirsche Kirsche นี่ แน่ อย่าออกหน่วยมาเด้อ ข้อยสิมาขอยามมื้อแลง บ่ดอกค่ะพี่น้อง อันส่วนมาก Orthwanwaan ก็สิกินอันปีหนึ่งบ่หลายปานใดค่ะ อ่าฮะ เพราะว่าเธอมีเม็ดพี่น้อง เธอมีเม็ด สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ อีกสี่ต้นก็สิเบิดแถวค่ะพี่น้อง แถวหลังนี่ก็จะเป็น Birnen กับลูก Kirschen Kirschen ก็คือแบล็คเชอร์รี่ใช่ไหม อือหือ ค่ะพี่น้องค่ะ นั่น อันใดเนาะบาดนี่ โอ้ มิราเบล มิราเบลเหมือนบ้านข้อยเลย นี่ มิราเบลพันธุ์นี่พี่น้องเอ้ย นี่ มิราเบลแหละ เอา แน่นสิ คือเขตนี่เป็นเขตของฝรั่งเศสเด้นี่ อือหือ แม่นบ่ ข้อยอ่านถูกบ่ เพิ่นบอกว่าค้นพ้อตั้งแต่ 1500 ค่ะ ก่อนคริสตศักราชน่ะนะ แม่นบ่พี่น้อง จนถึง 1800 แล้วก็ 1500 ที่เพิ่นพ้อ No that's way เพิ่นบอกว่า vermutlich aus Asien เพิ่นบอกว่าพันธุ์นี้นี่ พันธุ์นี้เอามาจากเอเชียนะคะ เอามาจากเอเชีย Stamm คือเชื้อสายพันธุ์มาจากฝั่งประเทศเอเชีย ตั้งแต่ 1500 Jahrhundert นะคะ ค้นเจอที่ฝรั่งเศส แล้วก็ 1800 ค.ศ. 1800 กว่าๆ เอามาที่ประเทศเยอรมันค่ะ อ่าฮะ เพิ่นก็บอกว่าลักษณะของผลนะคะ ลูกเล็กๆ ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง อู้ มาจากแถบบ้านข้อย เพิ่นบอกมาจากแถบเอเชียบ่นี่ มิราเบลมาจากแบบเอเชีย สมพอแม่น อยู่บ้านข้อยมีแต่มิราเบลพี่น้องเอ้ย มาแต่ทางใด หน้าบ้านก็มิราเบล หลังบ้านก็มิราเบล บ้านข้อยมีแต่ต้นมิราเบลพี่น้อง อือฮึ ข้อยก็บ่อยากตัดมิราเบล เพราะว่านกอยู่ค่ะ เอา อันนี้ก็มิราเบลบ่ อู้ อันนี้ก็ต้นมิราเบลพี่น้อง มิราเบลอีกพันธุ์หนึ่ง นี่ โน บ่แม่นมิราเบล อือหือ เพิ่นบอกว่า Sie Barte Sie Barte เพิ่นบอกว่า Wildpflaumen ลูกพลัม ลูกพลัมค่ะ แต่ว่าเป็นพลัมป่า เพิ่นว่านะคะ พลัมป่าพี่น้องแมว อันแปลถูกแปลผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่า อันค้นพ้ออยู่ อันเอามาจากทางออสเตรียนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ค้นพ้อมาจากทางออสเตรียนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาเยอรมัน 1,000 บ่แม่นนะ 1,000 ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปี พ.ศ. จังซี่แหม <laughs> อ่าฮะ 1098 ก่อนคริสตศักราชนี่ ประมาณนี้ ถ้าข้อยเข้าใจถูก เอาเข้ามาประเทศเยอรมันค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อค่ะ โอ้ย สุเจ้าอย่าว่าข้อยมั่วเด้อ ข้อยก็อันแปลแล้วข้อยอ่านแล้วข้อยก็แปลตามที่ข้อยเข้าใจนะคะ พี่น้องค่ะ ข้อยบ่ได้ไปโรงเรียนอันเยอรมันเนาะค่ะเนาะ ข้อยก็อัน คือพยายามเข้าใจในสิ่ง อ่านเอาแล้วก็ทำความเข้าใจกับภาษาเอาค่ะ อาศัยว่าอยู่โดนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็น Pflaumen ค่ะพี่น้อง พันธุ์เดียวกันกับต้นเมื่อกี้นี่ค่ะ พันธุ์เดียวกับต้นเมื่อกี้นี่ อันยี่ห้อชื่อของเพิ่นคือว่า Löhrpflaumen Löhrpflaumen อือฮึ Löhrpflaumen เป็นตัวนี่ค่ะ กะลูกพลัมนะคะ ลูกพลัมนะคะ แต่ว่าพลัมต้นนี้คือพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์นี้เพิ่นบอกว่าพ่อเอามาจาก ไปพ้อ บ่ได้เอามาจาก ไปพ้ออยู่อันเมืองแบร์น เมืองแบร์นก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อ่าฮะ เพิ่นบอกว่าไปค้นพ้อเมื่อคริสตศักราช 1900 นะ ประมาณน่ะค่ะ Gefunden คือที่เจอนะคะ ที่เจอ แม่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ผู้เหลือต้นสุดท้าย <laughs> ค่ะ เพราะว่าคันยาวกว่านี้ก็ข้าน้อยย้าน ข้อยย้านสุเจ้าเบื่อค่ะ มาสิพาไปเบิ่ง อู้ แม่นหยังเนาะนี่ อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกพลัมค่ะ พี่น้องค่ะ มันออกจะย้อนแสงค่ะ ที่จริงมันบ่ทันได้มืดนักหนาเด้ แต่ว่ามันย้อนแสงนิดหน่อยค่ะ อ้าว เสียงนี้มาแต่ไสอีกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ Wangenhems Frühschwätze <laughs> ค่ะ นี่ เอาหน่วยก่อน เอาสี เอาหน่วยก่อนค่ะ สีและลูกผลคล้ายๆ กันนะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าพ้ออยู่ไสนะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่ามาแต่ไส Mittelgroß เพิ่นบอกแต่ว่าเป็นผลเล็กขนาดใหญ่ ขนาดน้อย ขนาดใหญ่ แค่ไหน จากสีไหนไปหาสีไหน เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คือการค้นพ้อ พี่น้อง คือการค้นพ้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ข้อยก็มาฮอดป้ายนี้แล้วค่ะ Obstbauanlage der Heimatverein Kronau เพิ่นว่านะคะ Verein Verein ภาษาบ้านเฮาว่าจั่งใด Verein พี่น้อง คำว่า Verein สมาคมแม่นบ่ค่ะ สมาคมต้นไม้ใช่ไหม แม่นค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อกันอีกค่ะ ไปต่อกันอีก